เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Princess Connect Grand Masters นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็เปิดให้เล่นบน store ญี่ปุ่นแล้วนะครับผมแต่ว่ามันเปิดให้เล่นแค่ 10 วันเท่านั้นนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวสไตล์ Auto Chess เลยนะฮะก็การแข่งขันเนี่ยเราจะแข่งขันกับผู้เล่นนะครับรวมทั้งหมด 8 คนด้วยกันนะอ่ะลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจ ย้ำว่าเปิดแค่ 10 วันเท่านั้นนะครับใครที่รอเกมนี้อยู่ก็ลองมาเล่นละกัน บรรยากาศตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเมนูนะครับ ก็ในส่วนของเมนูเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าผมก็ลองเล่นไปแค่ตา 2 ตาเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะไม่บอกนะครับ ส่วนอันไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกนะ อย่างที่ภาษานะครับเราจะเห็นว่ามันจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ ก็อาจจะมีเดาๆบ้างนะครับ ก็เรียกว่ามั่วเลยดีกว่านะในส่วนของเกมนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันก่อนนะครับว่าบรรยากาศตัวเกมเป็นยังไง ส่วนเมนูด้านนอกเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ การแข่งขันเนี่ยให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะกดติ๊กเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะ ตอนนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งผมทำการฝึกซ้อมไปแล้วนะ ตอนเข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้เราฝึกซ้อมอยู่นะครับว่ากดเข้ามาฝึกซ้อมได้นะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น Main Battle นะครับผมอันนี้ก็คือจะไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ8คนด้วยกันนะ ส่วนนี้จะเป็น Boss Battle นะครับ ก็รอมันเปิดก่อนนะครับเนี่ยกดติ๊กเข้ามาบอกอยู่อะไรสักอย่างเนี่ยฮะเลข6อ่ะนะครับคิดว่าเลเวล6หรือว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะอ่านไม่ออก โอเค กด Main Battle แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีแบบว่าเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยให้เราได้อ่านนะครับ ก็กด skip ข้ามไปได้เนี่ยครับกด skip ข้ามไปเสร็จ แล้วก็มันจะให้เรารอแล้วนะครับเนี่ยรอแบบว่าไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ นี่รอคิวให้มันครบอ่ะพอครบแล้วก็มันจะทำการวาร์ปเข้าไปแล้วก็เข้าไปต่อสู้ได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูกัน นี่มาแล้วครับผม เรียบร้อย อันนี้ก็มันจะมีตัวละครแบบนี้นะครับ มาให้เราเลยนะครับผมนี่มันเลือกมาให้เราแล้วนะครับ เป็นการสุ่มมานะ รอบต่อไปก็คือเราก็มาทำการซื้อตัวละครครับ ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นวิ่งวิ่งแบบนี้แสดงว่าตัวละครตรงนี้มันสามารถอัพได้นะก็กดเลือกซื้อไว้ก่อนเลย หรือว่าเราอยากได้ตัวอื่นก็ทำการเลือกซื้อได้นะครับ พอมันหมดเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการเอาตัวละครลงไปให้เลยอัตโนมัตินะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราทำการลากตัวละครลงไปไม่ทันประมาณนั้นนะครับผมสไตล์ Auto Chess เลย ใครที่เคยเล่น Auto Chess มาก็จะเข้าใจนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นก็ลองฝึกๆดูนะครับ ไม่ยากไม่ยาก โอเค นี่ อันนี้คือผสมได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นเป็นวิงแบบนี้นะครับ จากตัวขั้น 1 ก็จะกลายเป็นขั้น 2 เห็นไหมกดผสมไปนะฮะ กลายเป็นขั้น 2 แล้วเรียบร้อยถ้าเกิดเราอยากผสมตัวอื่นแล้วก็กดซื้อไว้นะครับ แค่นั้น นี่ฮะ นี่ผมเอาลงไม่ทันใช่ปะมันก็เอาลงให้อัตโนมัติเลยนะครับ รอบแรกกับรอบที่2เนี่ยมันจะทำการแบบว่าสู้กับพวก monster ธรรมดาก่อน เพื่อที่จะหาพวกเงินแล้วก็หาพวก item นะครับสังเกตว่าผมได้ item มาด้วยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาใส่ให้กับตัวละครนะ
まだまだ伸び盛りです。
แล้วก็เราจะสามารถทำการเลือกซื้อตัวละครได้ แล้วก็อัพช่องใส่ตัวละครได้ด้วยนะครับ โอเคมา ตอนนี้ผมเลือกซื้อตัวละครไว้ก่อนนี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ควรจะซื้อไว้นะฮะอ่ะแล้วก็เฮ้ยผมว่าจะอัพอันนี้ว่ะไม่ทันละงั้นเดี๋ยวผมเอา item ลงไปใส่ให้กับอุ้ยไม่ได้ว่ะ ตรงนี้ใส่ไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลาก item แบบนี้นะครับตัวไหนที่มันใส่ได้เนี่ยมันจะขึ้นรูปนิ้วโป้งแบบนี้ก็คือเนี่ยควรจะใส่ให้กับตัวนี้ตัวนี้อะไรแบบนี้ครับเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ใส่ไปแบบนี้ครับแล้วก็ผมจะลากตัวนี้ลงมาด้วย โอเค โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะแล้วก็รอเวลาครับผมนี่นะตอนนี้เนี่ยเราจะสู้กับคนละนะครับผม ดูซิว่าตัวละครของใครจะดีกว่ากันอุ้ยของผมตายแล้วอ่ะไม่น่ารอดไหวหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน3-1โอ้โหเรียบร้อย เฮ้อ ไม่ไหวฮะไม่ไหวรอบแรกแพ้ก่อนแล้วนะครับ <laughs> นี่รอบแรกเนี่ยเวลาที่เราโดนจะแบบเสียเลือดไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนที่เข้ามาจะมีเลือดทั้งหมด50ด้วยกันนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพอเล่นไปเรื่อยนะครับถ้าเกิดแพ้มันก็จะค่อยๆเสียเลือดนะยิ่งรอบที่มันลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะเสียเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำงานอัพขั้นตรงนี้ก่อน อัพช่องเข้าไปนี่ครับจากใส่ตัวละคร3ตัวก็จะกลายเป็น4ตัวเห็นไหม ผมเอาไอ้เจ้าตัวนี้ลงไปด้วยโอเคแล้วก็ทำการหาตัวละครที่มันซ้ำกัน ตัวนี้ ได้แค่นี้แหละนะครับผม <laughs> ไหวหรือเปล่าวะเนี่ยรอบเนี้ย รอบตอนลองโอเคกว่านี้นะแต่พอรอบมาอัดคลิปเนี่ยไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับ ก็ดูบรรยากาศแล้วกันนะ นี่สไตล์ Auto Chess ครับดูเหมือนว่ารอบนี้ผมจะชนะนะ
すみません。
นี่
後でお部屋で発注します。
สวยๆชนะไปครับรอบนี้ชิวๆดูจากอันดับได้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับแล้วใครอัพเลเวลเท่าไหร่แล้วก็อัพตัวละครไปขั้นไหนแล้วมันจะมีบอกแจ้งเตือนไว้แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปว่าในส่วนของการเลือกตัวละครลงมาเนี่ยสังเกตไหมด้านซ้ายมือด้านบนตรงนี้นะครับเรากดขยายขึ้นมาเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะครับว่าถ้าเราเอาตัวละครสายนี้นะครับผมเผ่านี้ลงไปตามที่เขากำหนดว่าจะต้องลงไปกี่ตัว2ตัว3ตัวเนี่ยนะครับเราก็จะได้ค่า status ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในสายนั้นนะครับมันทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นนะ โอเค อุ้ยมันไม่มีของที่แบบน่าจะใส่ให้เลยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมลาก เอาตัว2ดาวลงไปก่อน นี่เอามาแทนตัวนี้ด้วยโอเค แล้วก็วิ่งวิ่งตัวนี้วิ่งวิ่ง
可愛くなったわ。
ได้ไหมทันไหมเนี่ย
特にここのモフモフが。
นี่สามารถอัพเป็น3ดาวได้นะฮะ โอเค <laughs> จัดไม่ค่อยทันเหมือนกันนะ ครับ มั่วๆครับมั่วๆรอบนี้ไหวไหมเพื่อน น่าจะยังไหวอยู่ หรือเปล่า ของเขาเหลือ4ตัวว่ะ อุ้ยเขาฮิวได้ด้วยอ่ะ เรียบร้อย
食べてくるの。
โอ้โห ตายตัวเขาไม่ตายเลยนะครับผม
この失態は
หนักหนาสาหัสมากรอบนี้
反省し
โดนไปครับที่โลครับอุ้ยยังไม่ที่โล นะยังมีคนที่โลกับผมนะฮะ ก็เอาเป็นว่าดูบรรยากาศตัวเกมแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะของผมเนี่ยเล่นเกมแนวนี้ไม่ค่อยโอเคนะครับเรียกว่ากากเลยนะครับผมก็เอาบรรยากาศตัว gameplay มาให้ดูแล้วกันนะอันนี้คือฝั่งผมเนี่ยสู้ชนะเอ้ยสู้กันแล้วนะครับแล้วก็รู้แพ้รู้ชนะละแต่ว่าเราต้องรอให้ฝั่งอื่นๆนะครับเขาสู้กันเสร็จก่อนนะฮะเราถึงจะสามารถทำการมาเลือกซื้อตัวละครได้เพิ่มเติมใหม่ นะครับนี่เราล็อกได้นะเนี่ยล็อกไว้ โอเคทีนี้ก็เรามีเงินละแล้วก็มาเลือกซื้อใหม่นะครับเลือกซื้อตัวละครดูเหมือนว่ามันจะมีวิงวิงเกิดขึ้น นะครับผม มา นี่เลือกซื้อเนี่ยอันนี้รวมได้นะครับขั้นต่อไปอันนี้ก็รวมได้ นี่เห็นไหม แต่ว่า ผมจะเอาไปแทนตัวไหนดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยขั้น2 2ตัวแล้วต่อไปก็เราต้องรวม ขั้น2อีก1รอบนะครับให้มันกลายเป็นขั้น3เอาละเพื่อน ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม โอ้โห เอาเรื่องเอาละฮะ มีตัวฮิวไงมีตัวฮิว เฮ้ยได้ว่ะรอบนี้
こんな失敗しないわよ。
เคชนะเฉย แล้วชนะอันดับ2ซะด้วยนะฮะ ตูมนี่แน่ มันก็มีการแพ้ทางชนะทางกันมาเรื่อยๆนะเอาจริง เอาล่ะ โอ้อันดับ1อันดับ2อันดับ3แพ้หมดเลยครับทีนี้อันดับสุดท้ายดันชนะเฉยนะฮะ อันดับล่างๆนะชนะซะงั้นเจออันดับที่3ของรองที่โหล เอ้ยอันดับที่3รองที่โหลคือยังไงวะงง <laughs> พูดเองงงเองนะฮะ
次はもっとたくさんプリンを食べ頼りにところ
เอาดิเพื่อน ไหวอยู่นะ
見せたかったな。
เราไหวอยู่นะเพื่อน ตูม มีตัวยิงไกลครับ แบบยิงฟรีๆนี่ เฮ้ยรอบนี้จะชนะอีกแล้ว สวยงามครับผม ว่าพอเอาตัวฮิวนี้มาค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วผมก็สามารถจัดการผู้คนได้ตั้ง1คนนะเอาดิ มาครับรอบที่13นะครับได้เงินมา11เหรียญนะฮะจริงๆตัวละครถ้าเกิดเราไม่มีอะไรแล้วเราก็สามารถขายได้นะลากไปขายก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเงินไม่พอ มาครับมาแล้วครับมาเยี่ยมคุณยูกินะฮะ คุณยูกิ เราจะชนะคุณยูกิไหม โอ้ไม่น่ารอด <laughs> ดูบรรยากาศแล้วยูกิน่าจะชนะผมนะ โอ้เรียบร้อย โอ้เขามีตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวเสกอะ
私が足を引っ張ってしまいました。
เสกให้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้โจมตีไม่ได้นะฮะนี่เขาชนะ แล้วผมก็ตายแล้วเรียบร้อย หมดกัน ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับในส่วนของการเล่นประมาณนี้นะถึงแม้ว่าผมจะกากให้ดูก็ตามนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นการสุ่มอะไรสักอย่าง
もっとご飯を食べたら。
นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็กดออกมานะครับผมใครที่ชอบแนวแบบ Auto Chess อย่างนี้นะครับก็ลองเล่นดูเกมนี้อาจจะใช้เวลาในการเล่นสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะนะครับ โอเคกดข้ามไปนะฮะทีนี้ก็เรามาดูในส่วนของเมนูหลักกันนะครับอันนี้เป็นได้ของอะไรมาสักอย่างนะครับเพื่อที่จะเอามาทำการตกแต่งห้องนะครับเวลาเราต่อสู้เสร็จ
あなたと過ごした時間を思い出せたもの。
นะครับผมประมาณนี้
こうしてお話できるのは
ทีนี้เรามาดูเมนูหน่อยละกันนะครับเมนูแรกเนี่ยนะก็จะเป็นเมนูแบบว่าให้เรามาดูนะครับว่าตัว
心の底で
unit เนี่ยมีอะไรบ้าง
確認できます。
นะครับก็คือตัวละครนั่นแหละแล้วเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าตัวอุปกรณ์นะครับที่เอาไปใส่ให้กับตัวละครนะครับเอามาดูตัวละครก่อนว่ามีตัวไหนนะฮะเราสามารถเลือกดูได้หมดนะครับว่าตัวละครตัวนี้มีความสามารถแบบไหนยังไงสมมติผมเลือกสาวน้อยคนนี้
感謝してあげるよ。
นะครับเนี่ยเราเลือกเข้ามาดูเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับว่าเฮ้ยเขามีความสามารถแบบไหนนะครับขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3เป็นยังไงนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้นะฮะดูวิดีโอนะครับในส่วนของการ เล่นนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับมาเล่นแบบไหนเป็นสายอะไรเนี่ย มันจะมีให้เรามาดูเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเขาก็จะอธิบายให้เราดูด้วยเห็นไหม นี่นะฮะแต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนึกออกป่ะนะครับมันก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับผมโอเคประมาณนี้นะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวอันนี้นะครับตัว item นะครับผมนี่เดี๋ยวมาดู item หน่อยจริงๆไม่ต้องกดออกก็ได้นี่หว่า
ユニットとそう。
นะครับ item นะครับกดเข้ามาดูก็คือก็จะมีการอธิบายนะครับว่า item ชิ้นนี้ชิ้นนี้คืออะไรบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าช่วยเพิ่มอะไรนะ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราลากลงมาแล้วเนี่ยมันจะบอกแล้วว่าควรจะใส่ item นี้ให้กับตัวละครตัวไหนประมาณนั้นน่ะนะครับผม โอเคประมาณนี้นะส่วนเมนูต่อมานะครับที่ผมกดเข้ามาเนี่ยนะมันก็จะเป็นแบบว่า
この世界で冒険した思い出を
นี่เลยนะครับเป็นเมนูเนื้อเรื่องนะครับผมเนื้อเรื่องของพวกนี้นะตัวละครที่มันเปิดขึ้นมาเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูหน้าตรงนี้นะครับ
振り返ってみませんか？バトルのことを考えてたら
นะเราสามารถหมุนดูแบบนี้ได้
お腹が空いてきちゃいました。
นี่ครับ
あなたも何か食べます？
ส่วนต่อมาก็อันนี้นะครับจะเป็นแบบว่าอันดับนะครับเขาก็จะบอกนะว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วใครอันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็สามารถมาดูได้นะครับผม
デイリーランキングで毎日のランキングが確認できるそうだよ。
นี่ฮะ โอเคส่วนต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าการมาปรับตั้งค่าพวก setting ต่างๆนะครับเราสามารถมาปรับได้เนาะผมรู้แค่ด้านบนนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าเข้ามาปรับนะครับความละเอียดนะอันนี้คือผมปรับสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็
いろんな調整を行って快適にバトルするといいわよ。
60 fps นะครับก็จะได้ภาพตามที่เห็นเลยนะฮะประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ตัวเกมเท่านี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมาย คิดว่าถ้าเกิดเล่นไปอีกอาจจะมีเมนูเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นแล้วกัน ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเกมนี้นะครับ รอมานานเหมือนกันนะ แต่ว่าเปิดแค่ 10 วันนะครับ <laughs> ใครที่อยากจะลองเล่นก็มาลองได้นะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ไปละ สวัสดีทุกคนครับ